สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ในซอยตรอกวัดราชนัดดาวรารามวรวิหารนะครับอยู่ช่วงถนนราชดำเนินกลางวันนี้จะพามาดูตึกข้างหลังนี้เป็น hostel ก็ตึกหลังนี้นะครับขนาดที่ดินนะครับอยู่32ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่350ตารางเมตรสูง3ชั้นนะครับประกอบด้วย7ห้องด้วยกันสถานที่ใกล้เคียงนะครับสถานที่ใกล้เคียงตึกนี้นะครับถ้าเดินออกไปทางด้านประมาณ140เมตรนะครับก็จะเจอถนนราชดำเนินกลางนะครับตรงช่วงหอศิลปกรรมร่วมสมัยราชดำเนินนั่นเองใกล้เคียงก็ยังมีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวัดสะเกศวัดสะเกศก็คือภูเขาทองนั่นเองจะเดินไปเข้าสารก็ได้ถ้าเดินไปข้างหลังด้านนี้นะครับก็จะทะลุศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับหรือถนนดินสอนั่นเองเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมเอาโดรนบินดูบรรยากาศนะครับว่าวิวทิวทัศน์ที่เป็นยังไงนะครับที่ดินแถวนี้หาซื้อไม่ได้นะครับแต่แปลงนี้ขายนะครับแต่ท้ายคลิปผมจะมาแนะนำให้ท่านฟังว่าสนนราคาตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในกันเลย นะครับด้านใน นะครับเข้ามาก็จะเจอ front นะครับเข้ามาเจอ ตรงนี้เป็น reception ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องตรงนี้นะครับเป็นห้องหนึ่งห้องนอน นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นครัว นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับมี air condition ดูด้านบนได้นะครับ ด้านบน เก็บงานไฟฟ้าเดินมามีแอร์ให้2ตัวนะครับ ด้านนู้นแล้วก็ด้านนี้นะครับ2ตัว Booking Table ปี 2020 นะครับแกได้คะแนนเนี่ยนะฮะ 8.9 เลยนะครับ เต็ม 10 8.9 เต็ม 10 นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ติดไว้เลยนะครับเขาโฆษณาให้เลยนี่ นะครับปี 2018 8.8 ปี 2020 8.9 นะครับ ที่เขายังเปิดอยู่ นะครับ ก็มี ทะเบียนการค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูห้องชั้นหนึ่งก่อนแล้วกัน แต่ห้องนู้นอาจจะห้องนี้อาจจะไม่ได้พาเข้าไปดูเพราะว่ามีคนอาศัยอยู่นะ ห้องนี้เป็นห้อง B2 ชั้นหนึ่งนะครับห้องนี้เป็นห้องชั้นหนึ่งมีประกอบด้วย2เตียง 1 2 2เตียงเตียงละ2ชั้น เป็น4คนได้4หัวนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเหมือนกันนะครับเราไม่พาไปดูแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับไปดู เป็นยังไงห้องน้ำนะครับนี่คือห้องน้ำชั้นหนึ่ง นะครับอ่างล้างมือห้องส่วนแยกส่วนเปียก นะครับนี่คือห้องน้ำของชั้นหนึ่ง จะไปดูห้องต่อ ชั้นสองนะครับอันนี้มีห้องใต้บันไดแผง control ไฟฟ้าเดินใหม่ไม่ต้องกลัวเรื่องระบบไฟนะครับ ไปเชื่อมชั้นสองกัน สองแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้จะเป็นหนึ่งห้องนะครับ จะเป็นหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ประกอบชั้นสองเนี่ยประกอบด้วย3ห้องนะครับ B1 B2 B3 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนี้ก่อนนะครับ ตามเข้ามาดูเลยครับห้อง B1 นะครับนี่เป็นห้อง B1 ห้ามสูบบุหรี่นะ เป็นเตียงคู่เขาเรียกเตียงอะไรนะ king size ป่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับสามารถนอนได้2คนนะครับมีแอร์1ตัวนะครับไฟฟ้าแบบอันนี้ชั้น2นะครับอยู่ในชั้น2 B1 นะครับ B1 ก็นี่ B1 นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็คงไม่ต้องอะไรนะครับ ห้องน้ำชั้น2ก็อย่างที่เห็นดูกันเห็นแค่นี้แล้วกันนะครับ แต่ห้องน้ำสะอาดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู B3 กันนะครับ ห้อง B3 นะครับห้อง B3 ก็เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนะครับมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4นะครับ4เตียงคู่ก็8คนนะครับจริงๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยจริงๆตั้งได้อีก1เตียงนะครับเขาตอนคนพี่ๆเขามาตั้งอีกเตียงคู่อีก1เตียง นะครับรวมทั้งหมดในห้องนี้น่าจะได้10คน นะค่อนข้างกว้างนะครับมีแอร์ให้นะครับมีแอร์มีอะไรให้ไฟฟ้าเดินใหม่หมดแล้วนะครับ ก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า ปิดไฟก่อน ต่อไปก็ ห้อง B2 นะครับ B2 เข้าไปดู B2 กัน ห้อง B2 นะครับก็เนี้ยนะครับ B2 นะครับนี่เป็น B2 นะครับที่ B2 ก็คือชั้น2ก็จะมี4เตียง นะครับ2เตียงคู่เนี่ยแหละครับก็4คนนั่นเลย นะครับมี air condition ให้นะครับด้านบนมีแอร์ให้ นะครับติดหน้าต่างนะครับมีหน้าต่างทุกห้องนะฮะ ครับผมเดี๋ยวไปดูต่อ นะครับเดี๋ยวเราไป ดูชั้น3ต่อ ขึ้นไปชั้น3กันนะครับจริงๆชั้น3เนี่ยเป็นไฮไลท์ นะครับไฮไลท์เลย นะครับ ไฮไลท์ที่ผมบอกไฮไลท์เพราะอะไรกลางคืนจะสวยมากเพราะจะเห็นพระที่นั่งโลหะปราสาทนะครับแล้วก็ภูเขาทอง นะครับแต่ตอนนี้นะครับมันติดต้นมะม่วงแต่ผมได้ติดต่อเขาไว้แล้วเขาบอกว่าตัดได้ครับตัดได้คือเดี๋ยวก็ยังไงเราก็ต้อง ติดต่อกับเขาแล้วเราก็คงต้องออกค่าใช้จ่ายให้เขา นะครับ ตรงนี้เพราะเขาเช่าที่ของทรัพย์สินอยู่เขาก็ไม่สามารถจะตัดเองได้ด้วยตัวเองหรอกครับ เราก็ถ้าเราอยากได้วิวก็ จ่ายค่าตัดให้เขาเรียกกทมมาตัดให้นะครับจะไปเตียนแค่ไหนก็ว่ากันไป นะครับเขายินดีครับเขาบอกผมติดต่อไว้แล้ว นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาจากบันไดก็เป็นชั้นนี้จริงๆต่อเติมขึ้นไปเป็นคาเฟ่ได้โล่งๆเลย นะครับเป็นคาเฟ่ที่วิวโอเคเลย คือวิวหลักล้านนะครับคือที่อยู่อาศัยเนี่ยพักหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านนะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้น3นะครับไม่ต้องรีวิวอะไรนะครับเหมือนกันทั้งหมดเหมือนชั้น1นะครับเหมือนชั้น1ชั้น2ห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างนี่ถ้ากลัวห้องน้ำไม่พอจะมีห้องน้ำอีเลียงอีก3ห้อง นะครับเป็นทั้งหมดรวมกันชั้น1มี4ห้องห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องนี้ห้องนี้ C2 เข้าไปดูกันครับ C2 นะ C2 นี่ครับห้อง C2 ก็เปิดโล่งๆไปเลยนะครับ ห้อง C2 นะครับก็จะประกอบด้วยแค่เตียงจริงๆเราประยุกต์ได้หมดจะใส่เตียง2ชั้นเข้าไปก็ยังได้นะครับแต่เขาต้องการให้มันเป็นแบบ private นะครับสูงขึ้นมาหน่อยก็เป็น private ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีเตียงแบบนี้5ฟุตนะครับแบบเตียงเล็กคู่อะไรประมาณนี้อันนั้น2คนนี้2คนห้องนี้ได้4จัดดีๆจัดใหม่ได้นะครับนี่ก็จะติดไม่มีตึกบังนะครับมีวิว มีแอร์ให้1ตัวนะครับ 9,000 หรือ 18,000 9,000 หรือ 18,000 นี่ผมไม่ทราบนะครับ คือแค่นี้ก็ผมว่าน่าจะเย็นพอแล้วเพราะว่าตรงนี้ผมมาขนาดตอนนี้บ่ายๆเที่ยงๆเนี่ย ความร้อนก็ไม่เท่าไหร่ไม่มีความร้อนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตามมาครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู C1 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 ก็นี่นะฮะห้อง C1 นะครับอย่างที่เห็นนี่ก็มีแอร์หมดนะครับห้อง C1 เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างร้อนนะเพราะมันจะหันหน้าด้านนี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยนี่ยังเห็นยอด พระที่นั่งโลหะปราสาทอยู่ถ้าตัดมะม่วงออกไปเนี่ยโอ้โหวิวหลักล้านแน่เพราะกลางคืนเนี่ยแสงไฟจะสวยมากนะครับห้องนี้ได้อีก2คน นะครับ2คนด้วยกันนะครับ โอเคงั้นก็เป็นอันว่าจบเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับไปสรุปกันนะครับสนนราคาตั้งไว้นะครับ13 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ตึกนี้ขายทั้งกิจการนะครับเขาลงพวกเว็บไซต์ Booking Agoda ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ10กว่าแอป หรือ20กว่าแอปได้ฮะคือท่าน search ดูบ้าน89นะครับท่านก็จะเห็นว่าเขาขึ้นเรียงกันเป็นตับมาเลย นะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับผมทิ้งเบอร์โทร ID Line ไว้ นะครับ ก็เดี๋ยวนี่ฮะให้ชมนะครับว่านี่เขามี แขกที่เขามาพักอาศัยนะครับมาเขียนไว้นะครับ พักแบบครอบครัว hostel เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อบอุ่นเหมือนครอบครัว นะครับ อยู่กันแบบครอบครัวนะครับ ก็ตรงนี้เป็น reception เดี๋ยวผมพาเดินออกไปนะครับจากตรงนี้นะครับไปด้านซ้ายหรือขวาก่อนดิซ้ายนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับออกจาก hostel เนี่ยเลี้ยวซ้ายไป นะครับก็จะไปถนนราชดำเนิน ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปถนนดินสอผมไปราชดำเนินก่อนดีกว่าจะไปโผล่อยู่ตรงข้างหลัง จะไปโผล่ตรงศูนย์ศิลปกรรมร่วมสมัยราชดำเนินนะครับ ไปครับ นี่นะครับก็เลี้ยว1ที2ทีแล้วครับนี่ก็ถึงข้างหน้านี่เป็นหอ ศิลปกรรมร่วมสมัยราชดำเนินนะครับตรงข้างหน้านี่เป็นถนนราชดำเนินกลาง นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโรงแรมก็อีกแบบหนึ่ง นี่ครับราชดำเนิน นี่ครับด้านขวานี่ก็จะเป็นด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นหอศิลปกรรม ร่วมสมัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับทางฝั่งนี้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาที่ตรงนี้ละ นะครับเราก็จะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายบ้างนะครับอันนี้เดินกลับมาจะเลี้ยวไปทางถนนดินสอมันจะใกล้กว่าครับใกล้กว่าเมื่อกี้อีกนะ ออกถนนดินสอ ก็เขาเรียกหลังกทมนะครับ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร อันนี้นะฮะก็คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นะครับนี่ก็จะออกถนนดินสอแล้ว นะครับอันนี้หลังข้างหลัง นะครับข้างหลังกทม นะครับ ตรงนี้เลย จะเห็นภูเขาทอง อยู่ด้านนี้ ก็เห็นชาวต่างชาตินะฮะ ร้านอาหารมากมายแถวนี้ หลังกทม นะครับก็เป็นเสาชิงช้าไปทางนี้ก็เป็นเสาชิงช้าถ้าเดินขึ้นรถไฟฟ้าก็ต้องไปทางนี้นะครับ เป็นสถานี3ยอดก็ประมาณ800 เมตร เป็นอย่างไรกันบ้างครับก็ที่เท่าที่ผมพาไปชมเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงหรือการเดินชมด้านในแล้วก็การที่พาชมตามถนนนะครับขอสรุปให้ฟังนะครับตึกนะครับสร้างอยู่ในที่ดินเนื้อที่32ตารางวาขนาดพื้นที่ใช้สอย350ตารางเมตร3ชั้นด้วยกันมีทั้งหมด7ห้องนะครับ7ห้องนอนส่วนห้องน้ำนั้นนะครับมีทุกชั้นนะครับแล้วชั้นล่างจะมีอยู่4ห้องทุกชั้นจะมีชั้นละห้องท่านใดสนใจนะครับโทรมาหรือทักไลน์มาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ทำเลแถวนี้หาไม่ได้แล้วไม่มีใครขายแน่นอนนะครับเป็นย่านใจกลางกรุงเทพแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารนะครับถนนดินสอวัดพระแก้วอยู่ตรงนี้ท่านใดสนใจโทรมานะครับติดต่อมาผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์กับ ID Line ไว้ช่วงสุดท้ายนี้ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับว่าตึกหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับขอคนละ1คอมเมนต์เท่านั้นเองขอความคิดเห็นนิดนึงนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker ลาไปก่อนนะครับใครกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ